สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องคือเก่านะคะ วันนี้แม่เพนได้นำเสนอแนวทางลาวพัฒนาเนาะของหลายๆสำนักให้ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนนั่นเองนะคะ FC เนาะ ฮานอยรวมของสี่เซียนนั่นเองค่ะ แม่นหยังล่ะคำแพงมาเย่ๆอยู่นี่เด้อ ทำงานอยู่เด้อ เสียงดังเด้อ
แม่มาถ่ายรูปให้คำแพงหน่อย
โอเค มา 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 แม่ถ่ายให้แป๊บนึง ไหน เอา สวัสดีจ้าก่อน อาบน้ำหรือยัง
อาบแล้ว
หอมหรือยัง
หอมแล้ว
ฝาก FC ฝาก FC ทำยังไง
ฝาก FC ฝาก FC ให้คำแพงทำบ้านใหม่ๆ ให้คำแพงได้เงินเยอะๆ ได้
พูดดีๆ อยู่นิ่งๆ เวลาพูดนะ อย่ากระดิกไปกระดิกมา ไม่น่ารัก อ่ะ สวัสดีสวยๆก่อน
สวัสดี
ฝาก FC กดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
ให้คำแพง
ทำบ้านใหม่
ให้คำแพง คำแพงได้ทำบ้านใหม่ๆ ว่าซั่น
ๆ ไม่ต้องถอดเลย
ค่ะ ไม่ต้องถอดเลยเนาะค่ะ
แล้วจะหายไปไหนเนี่ย
คำแพงแกงส้ม อยากให้แม่ถ่ายคลิปก็ถ่ายให้แล้วนะคะ ตัวยุ่งประจำบ้านนะคะ เฮ้ย ดำเขา ดำเขา แฮงใหญ่แฮงดำ <laughs> แต่ถึงจะดำก็น่ารักนะคะ ใช่ไหม
โอเคครับ
โอเคครับ ว่าซั่น เว้าแต่ครับ แม่พ่อเพิ่นพาเว้า ก็เลยครับครับครับอยู่นั่นล่ะ เฮ้ย งวดนี้เลขลาวจะออกตัวไหน วันนี้เลขลาวจะออกตัวไหน บอก FC หน่อย แกงส้ม แกงส้ม แกงส้มกับบ่แกงส้ม เอาแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ทำงาน เออ อย่านะ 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 อย่ามาชนแม่นะ กล้องแม่จะสั่นนะ ไปหาพ่อไปทีนี้ มาเลยค่ะ นี่เนาะ วุ่นวายกับคำแพงแกงส้มแต่ละมื้อแต่ละเว็นค่ะ FC ค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เฮ็ดหยัง
เล่นสาไพ่
<laughs> หมา <laughs> FC ได้ยินบ่คะ แม่คำแพงเว้าหยัง <laughs> วุ่นวายแต่ละมื้อแต่ละเว็นเพิ่นต่อให้เลยนะ <laughs> อ่ะ มาเบิ่งผลฮานอย งวดวันที่ 11 เมื่อวานนี้เนาะ นอยพิเศษบนออก 320 ล่างออก 68 ส่วนฮานอยปกติบนออก 177 ล่างออก 67 แล้วก็ฮานอย VIP บนออก 053 ล่างออก 52 นะคะ มาเบิ่งแนวทางของพี่พหัสนะคะ วิ่งรูดเด่น 2 รอง 9 เมื่อวานนี้มา 2 นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ 2 มา 2 ฮานอย มาฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP นะคะ จับคู่บ่เข้าเนาะ นะ กะมาเบิ่งของเซียนอุดรต่อ เซียนอุดรเมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่น 7 บ่ได้เด่นเนาะค่ะ วิ่งรูด 7 กับ 4 สองตัวนะคะ มาหนึ่งตัวก็คือมา 7 นั่นเองเนาะ เพิ่นจับคู่ให้เข้าที่ 76 เลขออก 77 บนกับ 67 ล่างนะคะ ก็เข้าที่ 76 67 ล่างนั่นเองนะคะ เข้าหนึ่งฮานอย ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 1 รอง 3 3 มานะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ จับคู่บ่เข้าค่ะ เซียนโคราชให้วิ่งรูดเด่น 9 รอง 2 2 มาค่ะ ตัวรองมาเนาะ จับคู่ให้เข้าอยู่นะคะ เข้าที่ 20 บนของฮานอยพิเศษเข้าตรงๆนะคะ หนึ่งฮานอยเนาะ อ่ะ เฮากะได้ผลงานของทั้งสี่เซียนแล้ว วันนี้มาเอาตัว เอาเดี๋ยวแม่เพนจะให้ FC ทั้งช่องมาเบิ่งของหมอดูเลขเด็ดกันก่อนเนาะ เพราะว่าของหมอดูเลขเด็ดแม่เพนได้ลงคลิปพร้อมแนวทางลาวของเพิ่นให้ไปแล้วนะคะ อันนี้มาทวนคืนให้อีกเทื่อนึงเนาะ สำหรับฮานอยของหมอดูเลขเด็ดวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 3 กับ 4 นะคะ จับคู่ 37 38 39 47 48 และ 49 ค่ะเนาะ นี่ค่ะ หกคู่เหมือนเดิม เมื่อวานนี้ของพ่อหมอดูเลขเด็ดเข้าบนล่างนะคะ มานอยสุดท้ายเด้งบนล่างเนาะ 52 53 นะคะ เนาะ อ่ะ ผู้ใดอยากติดต่อสอบถามเรื่องส่วนโตนะคะ เนาะ ก็ให้ติดต่อหาพ่อไปได้ 0846375116 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ ไปต่อเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปแล้ว แต่ว่าเอามาทวนคืนให้เบิ่งนะคะ อ่ะ เฮามาเอาต่อค่ะ สำหรับแนวทางฮานอยรวมของพี่พหัสวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 2 กับ 3 เนาะ วิ่งรูดบนล่างมา 2 กับ 3 จับคู่ที่ 21 31 28 38 นะคะ มีสี่คู่เหมือนเดิมเนาะ ของพี่พหัสค่ะ 21 31 28 38 ส่วนเมื่อวาน 2 กับ 9 มาหนึ่งตัว มาตัวเด่น วิ่งรูดมาตัวเด่น แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนมื้อนี้วิ่งรูด 2 กับ 3 นะคะ จับคู่ให้ 21 31 28 38 ค่ะ ได้ของพี่พหัสแล้วก็ไปต่อที่ของเซียนอุดร สำหรับของเซียนอุดรวันนี้เน้นมาให้ด้วยเนาะ วิ่งรูดบนล่างให้มาเด่น 1 รอง 9 นะคะ สำหรับตัววิ่งตัวรูดของเซียนอุดรวันนี้เน้น 1 รอง 9 นะคะ จับคู่ให้มีชุดเน้น 2 คู่ ชุดรอง 2 คู่ ชุดเน้นก็คือ 16 แล้วก็ 17 ชุดรองก็คือ 91 กับ 93 นะคะ ของเซียนอุดรวันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานนะคะ ของเซียนอุดรวิ่งรูด 7 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดมา 1 ตัวมา 7 นะคะ มา 7 1 ฮานอยเด้งบนล่างนะคะ 7 เด้งบนล่างค่ะ แต่ว่าจับคู่ให้เข้าแค่ล่างนะคะ ก็คือ 76 เลขออก 67 ล่างนั่นเองเนาะ ส่วนวันนี้เซียนอุดรวิ่งรูดเด่น 1 รอง 9 จับคู่มี 16 17 ชุดเน้นนะคะ 16 กับ 17 ชุดรองก็คือ 91 กับ 93 เนาะ อ่ะ มาแคปหน้าจอเอาเด้อจ้ะ แคปหน้าจอเอาของพหัส channel กับเซียนอุดรกันก่อนเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยรวม โอเคนะคะ ได้หรือยัง ไปต่อเนาะ มาต่อที่แนวทางฮานอยรวมของเซียนโคราช วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 5 รอง 3 จับคู่ให้ชุดเน้นมี 50 51 54 แล้วก็ 56 ชุดรองมี 30 31 34 แล้วก็ 36 นะคะ ของเซียนโคราชวันนี้ให้มา 8 คู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะของเซียนโคราชวิ่งรูดให้มาเด่น 9 รอง 2 มาตัวรองเนาะ วิ่งรูดมาตัวรอง 2 ส่วนตัวจับคู่เข้า 20 นะคะ FC 20 ตรงๆ บนของฮานอยพิเศษเนาะ มาฮานอยแรกเมื่อวานนี้เข้า 1 ฮานอย ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่น 5 รอง 3 จับคู่ชุดเน้นมี 50 51 54 56 แล้วก็ 30 31 34 แล้วก็ 36 นะคะ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดมาปิดคลิปด้วยของเซียนเชียงใหม่ สำหรับของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดเด่น 9 รอง 8 จับคู่ชุดเน้นมี 90 91 92 93 แล้วก็ชุดรองมี 80 81 82 และ 83 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่เนาะ ส่วนเมื่อวานนะคะ ของเซียนเชียงใหม่ วิ่งรูดมาตัวรอง แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ FC เนาะ จับคู่ให้บ่เข้า งวดนี้วันนี้เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดมาเด่นที่ 9 รอง 8 จับคู่ให้ชุดเน้น 90 91 92 แล้วก็ 93 ชุดรองมี 80 81 82 แล้วก็ 83 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ ได้ฮานอยรวมของสี่เซียนไปแล้วเนาะ ยังอีกหลายสำนักอยู่ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะตามมาลงให้เอฟซีทางช่องเป็นคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ไปสี่เซียน แล้วก็แถมของพ่อหมอดูเลขเด็ดให้ไปด้วยเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งแนวทางฮานอยและลาววันนี้นะคะ ปังๆ กันยกช่องเนาะ แตกบนแตกล่าง ขอให้แตกทั้งสามฮานอยนะคะ ขอให้ได้สามตัวตรงๆ เด้อ มื้อนี้เด้อค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน โชคดีทั้งผู้ให้และผู้รับก็แล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ